ถึงพิมพ์จะจนเข็นใจ ไม่เคยจะขายผัวกิน แม่นางร้าย
ทำไม
ใจหิน อย่าคิดมากิน ส่วนแบ่ง
หรือทำเป็นไม่เอา
ไม่คิด เอาผัว ใส่หาบให้หลอนคอยรับ ส่วนบุญ
ไม่น้อยหน่อยนะพิมพ์ใจ
สืบไม่พอง มาขอหุ่นจงกลับไปนอนเป็นหุ่นคอยแห้ง
ตายแล้ว
แถวพัดพอง คงมีขาย ให้หลอน ไปฉาย เดินโชว์ จะเลือก ฝรั่งหรือนิโก แต่งตัวโป๊ะ ปะแป้ง
ตายแล้ว
ผอมเป็นก้างอย่างเฉลิมชัยได้ไม่เท่าไร หมดแรง
อ๋อ ออกตัวแทนเหรอฮะ น้องพิมพ์ใจ
เงินขององค์หญิง เอาเก็บไว้เถอะ
ทำไม
ถ้าหากว่า ซื้อพี่เมงลายคนเดียวไม่พอ เอาไปซื้อคนอื่นก็ได้นะ
ตายแล้วพิมพ์ใจกล้าทำกับฉันอย่างนี้เหรอฮะ มากไปละ ตายแล้วกล้าตบฉันเหรอก็ไม่ยอมเหมือนกันน้องพิมพ์ใจ
ได้บอกว่าพิมพ์จะยอม แต่เหยียบย่ำกันมากเกินไป
และคิดเหรอ ว่าคนอย่างนี้ยายแม่สีมันจะยอมใครง่ายๆ ในเมื่อขอดีๆไม่ให้ ก็อย่ามีชีวิตอยู่ร่วมโลกกันเลยตายซะเถอะ
นี่มาอะไรกันเนี่ยหยุด
เฮ้ยแย่แล้วเว้ยแย่แล้วเว้ยเฮ้ย
หยุด
พิมพ์ใจเป็นไรเปล่า
แมงลาย กล้าตบหน้าฉันเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ถึงกับจะใช้มีดใช้ไม้กันเลยเหรอ คนเราเนี่ย เจรจากันดีๆก็รู้เรื่อง ทำไมต้องลงมือลงไม้ด้วย
ทำไมต้องลงมือลงไม้ด้วย ไม่ถามเมียไพร่ของท่านล่ะ ว่าทำไมต้องลงมือลงไม้ด้วย ฉันอยากจะรู้นะ ว่าฉันอยู่ที่เนี่ย ในฐานะอะไร และอย่างผู้หญิงคนนี้มันอยู่ในฐานะอะไร ท่านเองก็รู้อยู่เต็มใจ ว่าฉัน กับนางพิมพ์ใจน่ะ ใครมันสำคัญกว่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ ท่านจงเลือกมา ว่าท่านจะเลือกใคร ระหว่างเราย่าแม่สี กับเมียบ้านนอกอย่างนางพิมพ์ใจ เลือกมา
มาแยงสี ฟังพี่คำหนึ่งนะ ถ้ายังเคารพในความเป็นสามี และภรรยาซึ่งกันและกัน เจ้าต้องฟัง มะแยงสีเจ้ามาทีหลัง แต่พิมพ์ใจเข้ามาก่อน เราสองคนกำลังจะมีลูกด้วยกัน ถ้าต้องทอดทิ้งให้พิมพ์ใจ ต้องอยู่ลำบากตรากตรำนะบ้านนอก พร้อมด้วยลูกของพี่แล้ว พี่ทนไม่ได้ ถ้าเจ้ารับพิมพ์ใจไม่ได้ เราสองคน ก็ตัดขาดจากความเป็นสามีภรรยากันไป
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักก่อนพักก่อนพักก่อน เด็ดพี่ พี่เมงราย โถ อย่าได้ใจไม้ไส้ละกรรมกับเมียเลย เด็ดพี่จะไปอ่ะเมียก็ไม่เคยว่า แต่ไปไม่ไปเปล่าแต่พี่นั่นเอาหัวใจของหม่อมฉันไปด้วย
โอ้ยพูดซะเสียวไส้เสียวสะดือเลย
โอ้ ยหม่อมฉันจะทนอยู่ได้ยังไงกันแล้วเพื่อหม่อมฉันขาดหัวใจ อย่าไปเลยนะพี่คะ
องค์หญิงไปใกล้หัวใจ
ทำไม
ระดงระวังจะโดนหัวนิ้วมือมัน อุ้ย
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ ยอมก็ได้ จะให้มายาสีคนนี้ทำอะไร จะก็ยอมทุกอย่างขอเพียงแต่แต่พี่อย่าไปนะ
เธอก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปสิ
เอ้ยแสดงว่าเต็มใจ
องค์หญิง
อะไร
สงสัยองค์หญิงเนี่ยต้องฟุกแน่ องค์หญิงต้องได้ส่วนแบ่งพะยะค่ะ
เดี๋ยวก่อน แบ่งเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ แหม เสียสละให้พิมพ์ใจ พิมพ์ใจ เราก็ผู้หญิงเหมือนกันนะ ฉันว่านะ ไอ้ส่วนที่มัน ขี้ริ้วขี้เหร่น่ะอย่าเอาไปเลย
อีตรงไหนพะยะค่ะ
มันดูไม่ได้หรอก
อีตรงไหนที่มันขี้เล
เนี่ยก็จะแบ่งตั้งแต่หัว ถึงตรงเนี้ย มันสวย
ถึงชายพก
อ๋อ มันเหมาะสมกับพิมพ์ใจพิมพ์ใจเขาเป็นคนสวยให้เขาไปเถอะ
อ๋ออีข้างบนให้พิมพ์ใจ
อ่า ใช่แล้วก็ตั้งแต่ตรงเนี้ย ลงมาถึงตรงเนี้ย เอาเอง
ระวังนะจะตีหน้าแงหักเชียวนะพะยะค่ะ
แหมมันขี้เหร่น่ะฉันก็เอาไว้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เอาอย่างนี้ แบ่งวันกันดีกว่ามั้ง
โอ้ได้สิพี่คะแบ่งวันก็ดียุติธรรมดี
ในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
มีเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
วันไหนที่มีรอเรือ เป็นของพิมพ์ใจเขา
รอเรือ เอาแล้วมันมีมันมีวันอะไรบ้างล่ะเพคะ
ยุติธรรมยุติธรรมพะยะค่ะ
ก็เธอไล่มา
ต้องแจงมาสิ
ตั้งแต่วันจันทร์
วันจันทร์
มีรอเรือไหม
จันทละ
อ๋อจันมีจันมีรอเรือ
จันทร์
จันทละมีรอเรือ
จัน
อังคาร
อังคาระมีรอเรือ
พี่ค้างในห้องพิมพ์ใจ
โอ้ยสองวันเองไม่เป็นไร
แล้วก็
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
ยังเหลืออีกตั้งเยอะ
วันที่สามวัน
วัน
วันพุธ
ฮะ
พุทธระไงพะยะค่ะพุทธระมีรอเรือ
เอาเหรอ มีรอเรือด้วย
พะยะค่ะ
ท่านท่านผู้ชมทางบ้านก็ชอบเห็นไหม
อ๋อ
ต้องจำเฉลิมชัยไปใช้บ้างล่ะ
พุทธระ
วันพุธ
อ่ะไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้งสี่แน่หยวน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 
แบ่งแบ่งการพะยะค่ะ
วันพฤหัสมีรอหรือ
ฮะรอเรือ
พระ ฤหัส
ใช่
ใช่ใช่ใช่พะยะค่ะ
อ๋อ พระฤหัส
เออมึงนี่เข้าใจ วันศุกร์
วันศุกร์
สุกกะละไง
หนึ่งสองสามสี่
สุกกะละมีรอเรือพะยะค่ะ
ห้า ห้าวันแล้วนะ
อ่ะก็รอเรือไงพะยะค่ะ
อ๋อห้าวันแล้วนะเพคะ
วันศุกร์วันเสาร์
เสาร์
อ้าว
เสาร์ก็เป็นหก
เสาเสาระไงพะยะค่ะ
อืม รู้แล้วล่ะอีกวันสุดท้ายเนี่ยของดีล้วนๆแน่นอนเลย
เอ้ยขององค์หญิงแน่ๆเลย
วันสุดท้ายเป็นวันที่พี่ขอตัวพักผ่อน
วันอาทิตย์
วันไหนวันเชงเม้งนั้นเป็นของเธอ
อ้าว วันปล่อยผีอะสิ
เออ
อุ้ยองค์หญิง
โอ้ยขอพระทัยเพคะ
โอ้โห
เฮ้ย
องค์หญิงถ้าถ้าองค์หญิงไปนอนกับผีนะกระหม่อมคิดว่านอนกับกระหม่อมดีกว่านะ
เดี๋ยว ไอ้บ้าไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ เฮ้ย นะพิมพ์ใจ แกร้ายกาจนะ เข้ามาก็มาแย่งดวงใจฉัน จะบอกให้รู้ ว่าคนอย่างยะแม่สีน่ะ ไม่ยอมใครได้แน่ๆทำให้คุณเจ็บขนาดไหนต้องเจ็บกับคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าคอยดู
ทำอย่างไรได้ ว่าเรามันเกิดมาจน สงสารลูกจะกำพร้าพ่อ
พิมพ์ใจ นั่งบ่นอะไรอยู่คนเดียวหรอ ให้ฉันนั่งเป็นเพื่อนด้วยคนได้ไหมล่ะ
เธอมีธุระอะไรหรือเปล่าพี่เมงลายเขาไม่อยู่หรอกนะ
ก็รู้แล้วว่าพี่เมงรายไม่อยู่ ถึงได้มาหาพิมพ์ใจยังไงล่ะ
มีธุระอะไรกับพิมพ์ใจเหรอจ๊ะ
ฉันเองน่ะ มีความรู้สึกว่าฉันน่ะ ทำไม่ดีกับพิมพ์ใจไว้เยอะ ก็เลย ละอายใจ ไม่กล้าสู้หน้าพี่เมงราย กลัวพี่เมงรายจะตำหนิ แต่ว่าที่ฉันมาหาวันนี้นะ ฉันน่ะตั้งใจจะเอาน้ำผลไม้ มาให้พิมพ์ใจลองชิมดู
นี่ เธอไม่โกรธไม่เกลียดฉันแล้วเหรอ
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเธอน่ะเป็นคนที่พี่เมงรายรัก สิ่งใดที่เป็นของที่พี่เมงรายรัก ฉันก็ต้องรักด้วย
พิมพ์ใจก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะ โชคชะตาอาจจะดลบันดาลให้เราทั้งสามคนต้องมาอยู่ร่วมกัน เราก็หกลูกผู้หญิงด้วยกัน รักผู้ชายคนเดียวกัน ถ้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน พี่มิงรายเขาก็คงจะมีความสุข แหมไม่น่าลำบากเลยนะ ให้นางสนมกำนันก็จัดเตรียมก็ได้
ไม่ มันไม่ลำบากเลยนะ ฉันเต็มใจ แล้วก็อยากจะมาให้เธอด้วยด้วยตัวเอง รู้ว่าเธอน่ะกำลังตั้งครรภ์ ก็เลยอยากจะทำน้ำผลไม้ มาให้เธอลองชิมดู แล้วก็จะได้บำรุงเด็กในครรภ์ด้วย ฉันไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยนะ แล้วให้เธอชิมเป็นคนแรก
ขอบใจมากเลยนะในความหวังดีของเธอ
จ้า เป็นยังไงบ้างล่ะ
รสชาติดีนะ
หรอ
ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะไม่เคยทำมาก่อน นี่ถ้าหากว่าทำให้พี่เมียงรายกิน
ตายละ
ก็คงจะต้องติดอกติดใจแน่เลยล่ะ
จริงเหรอ
เธอไม่ดื่มบ้างเหรอ
เอาไม่หรอกจ้ะ ฉันน่ะทำไปชิมไปจนอิ่มเหมือนกัน อ้าว
ทำไมฉันรู้สึกเวียนหัวล่ะ
เป็นอะไรเหรอ
อยู่ๆมันก็รู้สึกง่วงขึ้นมาเฉยๆอ่ะ
ตายแล้ว
เดี๋ยว
หรือว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอ
เธอเอาอะไรให้ฉันกินหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย
เปล่านะ ฉันไม่ได้เอาอะไรให้เธอกินนะพิมพ์ใจ
โอ๊ย
พิมพ์ใจ
พี่เมงลาย พี่เมงลาย
ตายแล้ว เป็นอะไรล่ะ พิมพ์ใจ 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 เฮ้ย อย่างนี้แหละนะ เขาเรียกว่าคนโง่ ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด ปาชีบาย ปาชีบาย มานี่สิ มานี่
อะไรกันพระเจ้าค่ะองค์หญิง ไปตามเกล้าหม่อมฉัน มาถึงที่นี่
มีงานให้ทำ
มีงานให้ทำ
ใช่
งานอะไรพระเจ้าค่ะ
งานง่ายๆ งานสบายๆ และที่สำคัญนะ เธอต้องชอบ
งานอะไรที่เกล้าหม่อมฉันชอบ
อ้าว
หมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
นางในดวงใจเธอล่ะ
พิมพ์ใจ
อ้าว รู้นี่ว่าเป็นใคร
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ก็นู่นยังไงล่ะ นอนรออยู่ในห้องนั่นละ คงไม่ต้องบอกหรอกนะ ว่าต่อไปจะต้องให้ทำยังไงต่อไปบ้าง ไอ้ของพันเนี้ยคงไม่ต้องสอนกันหรอก
ในเมื่อองค์หญิงเอาพิมพ์ใจมาให้เกล้าหม่อมฉันถึงที่ ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ สิ่งอื่นเดี๋ยวเกล้าหม่อมฉันจัดการเอง
ดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ อย่าให้เสียแรงที่ฉันจัดหาไว้ให้ก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ <laughs> พิมพ์ใจ
จะเป็นใครกันน่ะ
ฮะ
เจ้าค่ะ ตายแล้ว อุ้ยตายแล้วมีผู้ชายเข้ามาในห้องบัดสีที่สุดเลย
พิมพ์ใจ
พี่เมงลาย โอ๊ย
น่าเกลียดที่สุดเลยพิมพ์ใจ
เจ้าทำกับพี่เยี่ยงนี้ได้อย่างไร เจ้าทำกับพี่เยี่ยงนี้ได้อย่างไร
ตายแล้ว ไม่น่าเลยพิมพ์ใจ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
กินอยู่กับปากใจอยู่กับท้อง
พิมพ์ใจทำอะไรเหรอจ๊ะพี่เมงลาย
ผู้หญิง จะหยาบ อับไปยศ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ
ไม่ผิดน้ำกรด แช่เย็น มาฆ่าผัว ทั้งเป็น มันน่าจะเห็น ใจพี่ พอผัวแยกมุง ก่อนรุ่งสว่าง เมียก็ห่าง จากห้อง มาหาอะไร สำรอง เมียเกิดสิบสอง ราศี
พี่เบงลาย
นี่เมียเป็นดอก หน้าด้าน หรือดอกสุวรรณ มหาลี
พี่เบงลาย พี่พี่พูดอะไรอะ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
พิมพ์ใจไม่รู้เรื่องผู้ชายที่ไหน
ที่หายเข้าไปในเงามืด เขาเป็นใคร พี่อยากรู้
แต่พิมพ์ใจนอนอยู่คนเดียว ถามท่านเพสีสิ นางยังอุตส่าห์นำน้ำผลไม้มาให้พิมพ์ใจเลยด้วยซ้ำ
จะมาถามหม่อมฉันได้ยังไงไหมคะ ก็ในเมื่อหม่อมฉันก็มาพร้อมพี่มังราย พี่เองก็เห็นอยู่
ทำไมเธอพูดแบบนี้ล่ะ
อ้าวฉันไม่ได้เห็นคนเดียวแต่พี่มังรายก็เห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นนะ
พี่เมงลายไม่จริงนะ พิมพ์ใจไม่เคยคิดชั่ว ไม่เคยคิดนอกใจพี่ พิมพ์ใจรักพี่คนเดียวเรากำลังจะมีลูกด้วยกันนะพี่นะ ไม่จริงอะไม่จริง
พิมพ์ใจ แต่คำที่เขาฟ้อง กับภาพที่เห็น มันสอดคล้องกัน ในตำหนักของเจ้า คงไม่มีใครเข้านอกออกในได้ นอกจากพระพี่เลี้ยงคนสนิท ทหารเวรยามที่มีอยู่มากมาย คงไม่มีชายใดที่จะเข้ามาได้ นอกเสียจากพี่ พิมพ์ใจ
พี่เมงเลย พี่ต้องเชื่อพิมพ์นะ
เมื่อ
พี่ต้องเชื่อพิมพ์นะพิมพ์รักพี่
เอา
พิมพ์ไม่เคยคิดชั่ว
เตรียมตัว
ไม่เคยคิดทรยศต่อพี่เลย พี่อย่าไปฟังคนอื่นนะ
พิมพ์ใจ
พี่เมงเลย
เสียดายนะ ความรักที่พี่มีให้กับเจ้า จนเปลี่ยมล้นจนเต็มหัวใจ ลูกที่จะเกิดมาในภายเบื้องหน้า ต้องมากำพร้าพ่อกระนั้นหรือ
ไม่ พี่เมงเลยไม่พูดแบบนี้นะ พี่จ๋า พี่เมงเลยเชื่อพิมพ์สิ เชื่อพิมพ์สิพิมพ์รักพี่ พิมพ์ไม่ได้คิดทำตัวแบบนั้นพิมพ์ไม่มีใครเลย อย่าลงโทษพิมพ์กับลูกแบบนี้ ลูกเขาเกิดมาก็ต้องอาภัพ
พิมพ์ใจเมียพี่ เราสิ้นชาติขาดกันนับแต่วันนี้เถอะ
ไม่ ไม่พี่เมงเลยไม่
เมื่อเจ้าเป็นอื่นแล้ว
ไม่
จะลังพี่ไว้ทำไมเล่า สถานที่นี้คงไม่เหมาะกับเจ้ากระมัง เห็นแล้วมันก็บาดตาบาดใจพี่ พี่จะให้อัดเจ้าสักจำนวนหนึ่ง เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูกได้อย่างไม่ลำบาก กลับไปอยู่บ้านนอกเถอะน้อง สถานที่นี้ มันไม่เหมาะกับเจ้าแล้ว ขาดกัน
ไม่ได้
พี่เมงเลย
เสียใจด้วยนะจ๊ะพิมพ์ใจ
หัวใจ เทพขาด อนาจใจ ตน ทุ กข์ทนแสนเศร้า วิลยาเหมือนโดนน้ำยอก ตอกอุรา ยิ่งพาช้ำใจ เต็มทน อกเอ่ยปวดร้าวกมล พระพรหมช่วยดล คนเห็นใจ เพื่อนรักพังลม แลกลมสลาย รักต้องมาลายด้วยไฟ ลิด สยา แข่งบุญแข่งโชคชะตา แข่งวาสนา หมดปัญญา จริงเจ้า เจ็บ แค่ไหน หา ได้เทียมเท่า รักเหลือจะกล่าวผัวเรากลับเฝ้า ทำลาย หญิงซื่อถือสัตย์ ปลนิบัติ ต่อผัว ไม่กลัวแม้ตัว ยอมตายเพราะความใจซื่อ เขาถึงทำลาย ว่าไป คบชู้ สามงานพระพรหมเจ้าขา ช่วยมา เป็นพยาน หากลูกแปลพัน ให้มีอัน เป็นไป สิ่งใดล้ำงามเลิศจงบังเกิดแก่ผัวสิ่งใดไหนชั่วลูกยอมตัวสิ้นสลาย โทวิลผัวเห็นน้ำใจ ของเมียบ้างไหม ใจร้ายจริงนี่ เกิดชาติไหน ขอ ให้โชคดี ชาตินี้ น้องมีแต่น้ำตา พี่เมงราย
หวนคำหนึ่ง ถึงพิมพ์ใจ อ้างเออเออ เออ ให้อาดูล เพราะความรัก มาสิ้นสูญเออ เออ เออ จากดวงใจ หากว่า ไม่งลาย เออ เออ เออใช่น้องกู จะ ได้รู้ กูนี่นอเออ เออ เออ ตัดคอมัน
เฮ้ยจะเลง คิดอะไรมากกว่าเพื่อน
เองก็น่าจะรู้อยู่
เออ
หนึ่งปีเต็มๆที่กูเฝ้าทำงานหนัก เพื่อเก็บหอมรอมริบ หมายใจจะมาแต่งกับพิมพ์ใจ แต่สุดท้าย คนที่ได้เคียงคู่ กลับเป็นไอ้เมงรายน้องกู หากแม้ไม่ใช่น้องกูแล้วหรอกก็ กูจะฆ่ามันด้วยมือกูเอง
มึงทำถูกแล้ว ความรักน่ะคือการให้ การเสียสละไงเพื่อน
พี่เจเลง
เฮ้ย
ช่วยพิมพ์ด้วย
พิมพ์ใจ
พิมพ์ใจมา
เกิดอะไรขึ้นล่ะน้อง มีอะไรทำไม ร้องห่มร้องไห้มาขนาดนี้ ใครทำร้ายเจ้า
พี่เจเลงจ๋า พิมพ์ใจไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้ว
อ้าว
พิมพ์ใจไม่มีใครแล้วนอกจากพี่คนเดียว
แล้วไอ้แมงลายไปไหนล่ะ ทำไมเจ้าถึงพูดอย่างนี้
มันเกิดอะไรขึ้น